บ่เป็นตำรวจ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
อปปล
อพปลโอ้ย
เอออำนวยความสะดวก
เห็นอพปลว่าเป็นตำรวจพี่น้อง
เอา
อ้าวไปไปผ่านผ่าน
สวัสดี
พระจะใสเพิ่นว่า
ช่องไหนเลย
ช่องยายใหม่ Official นะคะ
ช่องใหม่
ยายใหม่ตื่นเบิดเห็นอพปลว่าเป็นตำรวจ
โอ้
โอ้ย
ดังมาจับพ่อใหญ่โกเนี่ยเรา
เกือบ <laughs> ไม่ให้โก
ทำหมดเวลา
หำหมดอีกแล้ว อ้าวเดินทางค่ะวันนี้ ระยะทาง60 กิโลค่ะพี่น้อง เดินทางจาก บ้านเฮียงน้องหูผืนไม่ใช่ ซอยเนี่ย <laughs> โอ้บ้านขวาว
บ้านเขาบ้านเขา ไหนก็จะมีแต่ให้พ่อใหญ่ซอย
ตำบล ตำบลทุ่งปลาอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้เอาไป เอาสิไปโพธิ์ศรีสุวรรณไม่ใหญ่
บอยเฮาออกมาเฮาออกสุวรรณภูมิ
จังหวัดสุวรรณภูมิสุวรรณอำเภอสุวรรณภูมิไม่ใช่โพธิ์ศรีสุวรรณ
จังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อคืนที่เราแสดง วันนี้เราจะเดินทางไป บ้านหนองงู ตำบลเซ่ค่ะพี่น้องอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้องมื้อนี้ ทำการแสดงที่นั่นค่ะวันนี้ ตอนนี้กำลังทำการเดินทางอยู่ค่ะพี่น้อง น่าจะเหลืออีกประมาณ10 กว่ากิโลก็จะถึงหน้างานละพี่น้อง มาเดินทางนำกัน
ไม่ใช่ไม่ตื่น ไม่ใช่ไม่ตื่นอปปลว่าเป็นตำรวจ
<laughs>
จับกล้องขึ้นปั๊บ
จับกล่องขึ้นปั๊บเลยพี่น้อง
ถ่ายนำบ่ทัน บัดกลับมาใกล้ๆโอ้ย
โอ้ยอปพรค่ะพี่น้องแต่ก็บ่เป็นหยังเพิ่นกะ
สั่งบ่จับพ่อใหญ่กู
ให้ความสะดวก
ถนนเส้นนี้แคบพี่น้องแล่นยากยาก รถก็หลาย
แม่นอยู่
เป็นเส้นทางเชื่อมระหว่าง จังหวัดศรีสะเกษ
กับจังหวัดสุรินทร์ แดดกำลังได้เลยจีเมื่อคืนเนี่ย ลูกๆจมว่าหนาวนี่พี่น้องอากาศหนาวว่าซั่น ลูกๆจมว่าอากาศหนาวอยู่เมื่อคืน อากาศ
ลง
อุณหภูมิ
ตามลงตามลง ลง
อุณหภูมิก็สิอยู่ประมาณ20 21นี่ล่ะพี่น้องตอนนี้ เดินทาง ถ้าอากาศแบบนี้ก็โอเคอยู่พี่น้องจ้ะนะ
เรื่องเขาวัดบรรทัดทางโค้งวัดบรรทัดพี่น้องครับสาวน้อยเฮาสิมาเรียนอยู่ครับ แต่ว่า ปีที่แล้วก็บ่เรียนแล้วครับรอบนึงแล้วปีนี้
ก็เลยแล้วบ่รอบหนึ่ง
วันที่ตัวใดหนอมีบ่หนอเพิ่นขึ้นป้ายไว้มีบ่หนอ
ตอนนั้น มาเล่นตรงนี้บ่เล่นโรงเรียนบรรทัดนี่บ่
บ่วัดเนาะในวัดอยู่เลย
โอ้เราไปเล่นในวัดค่ะพี่น้อง
วัดบรรทัด
ก็บ้านใหญ่ดีเด้นี่
ธาตุ
นั่นบ่วัดนี่บ่พ่อใหญ่ประตูเหลืองๆหั่นบ่
เก่าแม่
โอ้ย
แต่ว่ารถเขาวัดบ่ได้ดอกรถจอดทุกชนิดจอดในวัดไม่ได้
บ่
จอดข้างวัดถอยเขาเอา
เออ เออถอยเขาเอาสิ
พออยากถอยเขาก็ถอยออกนี่ขวามือนี่ กำแพงวัดนี่ซอยกับซอยนี่
อืม โอ้เขาไปซอยเลย
แม่น
อืม
นี่มองหรือเฮาเรียนนี่โฮมซุมสานี่
อืม
โฮมซุมสาหรือโฮมโพโฮมโพ
เวทีตั้งหัน เวทีตั้งตรงหันเนาะ
โอ้ยอ่านบ่ทันพี่น้องเอ้ยมันเล่นมื้อใดมื้อนี้ มีบ่ปีนี้
จังนี้27 27ลำเพิ่นโชว์บ่หรือจังไหน อันใดเหรอ
โบกรถแล้วเขาเลยว่ามีหมอลำติ
เออ
อ่านไปก่อนไปก่อนแล้ววะเดี๋ยวนำไปแล้ววะ
สี่ เออ
เออ ผีบ้ายอมเข้าใจได้ผีบ้า
อืมไป คุยกันรู้เรื่องเนาะ
คุยกันรู้เรื่อง
ดีมาก
ถ้าเราบ่ละเบิ่งกันเนี่ยเราอุตส่าห์มาโบกรถ
บ่
โอ้ยไม่ใหญ่นี่
ก็ท่าอยู่แต่ว่าจักเห็นเราหรือบ่เห็น
เออบ่โฟกัสเนาะ
บ่ได้โฟกัส
บ่มีแนวมาหาตัวพี่น้องเบิ่งแหละสิผู้เจ้าเอาแต่ถนนลาดยางใส่ข่อยตัวว่าจังได
เอาแต่ถนนให้พี่น้องเบิ่ง
บ่สิตัวเขาว่าจังไดล่ะเนาะ
เพราะว่าเดินทางเด้ก็ต้อง
มันก็ต้องมีคอนเทนต์ตัวเดินทางก็ได้ก็ให้พี่น้องเบิ่งตัว
มีถนน
โอ้เจ้าก็ได้เนาะไม่เห็นหยังนี่ไปแต่ฟังเถียงกันอยู่นี่เขาสิฟังบ่ ไม่ใหญ่นี่เว้ย
โอ้ยพ่อใหญ่นี่เว้ย
โอ้
ส่องไผส่องมันเด้อพ่อใหญ่
ห่วยเกี่ยวดอก
อย่าได้พ่อใหญ่
ช่องเจ้าของกับเฮาไปที่เว้าเอาเว้าเอา
ต้อง บ่เอา
อย่ามาถามข่อยเด้ เออแม่นอยู่บ่พ่อใหญ่ แม่นอยู่บ่พ่อใหญ่
เดี๋ยวบอก พ่อเดี๋ยวบอกเด็กจ๋าพี่น้อง โอ้ทางโค้ง
จับดีๆเด้อผ้าทิ่มแขวเด้ทั้งโค้ง บ่มีเขายำเขาเด้อแม่ใหญ่ จับดีๆ
เบาๆเบาๆ
แขวแห้งบ่มี หมายถึงข่อยนี่แขวแห้งบ่มีบ่ได้ว่าให้เจ้า เจ้ามันสวย ไปหมดอยู่แล้วล่ะแม่ใหญ่
สวยจนหมด ความสวยมันเบิดน่ะพี่น้อง
การเนี้ยว่าสวยไปหมดโอ้มันฟัง
ความสวยมันหมดไปแล
โอ่งเงินโกบท้องอยู่หน้าบ้านบ่มีโอ้บ่แม่นโอ่งเงินโอ่งทอง
ว
เฮ็ดดีเว้ย
เห็นโอเป็นกบ <laughs> โอ้
เฮ็ดโอ่งเป็นไห้ล่ะพี่น้องเอ้ย ลบด้วยพ่อใหญ่สีชมพูเอ้ย หมอลำเด้อ
หมอลำมาแล้วหมอลำมาแล้วไปทำการแสดง เหลืออีก12 กิโลเมตรก็จะฮอด หน้างานแล้วพี่น้องแต่บ่รู้ว่าสิได้เล่นอยู่ไสเพราะว่าเพิ่นว่าบ้ หนองงู บ่ฮู้ว่าเล่นอยู่วัดหรือเล่นอยู่ไสอยู่บ่นะพี่น้อง อ๋อ ตรงไปสำโรงทาบ เลี้ยวซ้ายอุทุมพรก็ศรีสะเกษบาด
ศรีสะเกษก็เมือบ้านแค่นั้นแหละ
แม่น
บ่อยู่แล้ว
นี่เด้
ไม่เฝ้ารถแล้ว บ่อยู่แล้ว เฝ้ารถเลยเด้อเจ้า บ่สิเมือ
ไปอุบล ศรีเกษอุบล
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 2076 อีก 9 กิโลเมตร
โอ้ ไปอีก 9 กิโลเมตร นี่ทีมงานจอดกินข้าวแล้วนี่ พ่อใหญ่อาญาอยู่ รถรีบรถหยัง เอ้า จอดกินข้าวหรือจอดที่นี่ เอ้า จอดกินข้าว
รถรีบรถสามคันสามสี่พี่น้องเพิ่นน่ะ ปวดนั่งโต๊ะอย่างดี
นั่งโต๊ะ
บ่ทันได้กินดอก
<laughs>
กำลังขี้แขวกันอยู่
รออาหารอยู่
บ่ได้กินง่ายดอก เขาบ่ทันไปแต่ตลาด
เขาว่าสิฟ้าวไปเฮ็ดหยัง เขาสิว่ามันมาเล่นไก่
สิแม่นเจ้าว่าไปหาพ่อใหญ่การไส้ พ่อใหญ่การไส้เราถอดผ้าถ่ายคลิปเจ้าอยู่
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
พ่อใหญ่การไส้กับกีฬาเบียร์
น้องเบียร์บ่ มาแล้ว มาแล้ว
ว่าเราตั้งกล้องแบบสวยงามเลยตัว เราตั้งกล้องไปใต้ดินเลยตัว เราเบิ่งทางรถมารถรถมา
โอ้ แดดจัดเด้พี่น้อง
ใกล้ๆ นี่ล่ะ บ้านอีเซ่เห็นป้ายอยู่
ตำบลอีเซ่
ตำบลอีเซ่
บ้านหนองงู
ใกล้ๆ นี่ล่ะ จักกิโลเพิ่นว่า
เหลืออีก 10 กิโลนี่
บ่ไกล
พี่น้อง คลิปนี้ยายมัยขอฝากไว้ที่นี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าหน้างานก็จะรายงานให้ FC ได้รับทราบอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็คือตำรวจ